ผมตอนนี้เราอยู่ที่สนามชนโคบ้านหยีในครับ ก็ตามติด ไปทุกทาง มีการแข่งขันวันที่1ของใบ โปรแกรม เป็นโคตีซีในโปรแกรมแต่ว่าเห็นว่าโคตี3ก็ต้น ก็ขยับเวลามาจนเร็วขึ้น ก็กลายเป็นโคตี3นะครับผม วันที่1ครับวันที่1มา ดังเยอะจน วันนี้ก็ความพร้อมก็เต็มร้อย เนี่ย วันเย็น ก็พามาเที่ยวที่สนามกันนะปกติก็คือ การติดโคนี่ ส่วนมากแล้ว โบนักกีฬาเนี่ยก็จะมา โยที่ กอกหรือว่าที่ปักเก๋ๆสนามครับ ก็ คล้ายๆว่า ใครมาโยคือที่ว่าได้เปรียบเป็นอย่างนึงครับเพราะว่าเมื่อกับเป็นลูกเตะ เนี่ยการทำสัญลักษณ์อะไรเอ่ยพวกนี้ครับ คือเขาจะได้เปรียบครับ คือเหมือนกันนะครับ ท่านจัดยานของ กองทัพทั้งหลายแต่ว่านี่คือเป็น โคหรือวัว ที่มาทำการแข่งขันก็ต้อง มากไม้เกืองไม้โบ้สัญลักษณ์ตั้ง เหี่ยวตั้งกี้เอ้ยอะไรพวกนี้ครับ อย่างน้อยพวกเราคือเป็นเจ้าของเตะอันนั้นก็ว่านะครับ นี่คือนักกีฬารุ่นมาที่อยู่ในนี้ครับ ทั้งหมดทั้งปีคือเขาจะ ติดโกแล้วพี่ป่ะ ในนี้ต้นมา เนี่ยครับ แต่ละตัวสุดยอดไปล่อๆอย่างโอ้ยอย่า ช่วย นี่โดยเฉพาะลูกด่าง มัน บอกไม่โต้ครับเราไม่เคย โดยผมเองนี่มือไม่ก็ที่ว่า ก็ คือการเปลี่ยนแปลงคือผมหน้าตาอย่างเดียวครับไม่รู้ว่ามันตั้งแต่เด็กมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็พยายาม มันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเป็นมันโยปันนี้ได้เพื่อคือมันเป็นมันมี บอกมันเพื่อมีกลามมี อะไรบอกไม่โตครับอย่างเต็มตามันมีย้อนมีเต็มน้ำเต็มเนื้ออะไรบอก อะไรประมาณนี้ครับ เล่นไม่โตกันครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอัปเดตให้เพื่อ FC สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วไม่ลูกดัง ก็มาแลกความฟิตความพร้อม ความสมบูรณ์ ของลูกดังกันนะครับผม ล่อหรือว่าล่อเลยล่อ แต่ว่า แต่ละตัวนักกีฬานี้ก็อยู่แล้วล่อไปเอง ขอบคุณ พี่ๆนักกีฬาทุกคนทุกตัวกันนะครับผม ก็มือใหม่ก็ไม่รู้ ทำไมเป็นเพื่อการศึกษาครับสำหรับ อะไรพวกนี้ครับ นี่ในกรณีที่ติดโกครับนักกีฬาก็ต้องมาโยปะแนมก็ต้องมา ก็ถือว่า ส่วนหนึ่งกองจองก็เป็นการส่งเสริม เอกลักษณ์ของภาคใต้เราคือ อย่าง น้อยๆก็ เป็นจองไม้ก็คือคนรุ่นไม้มือไม้ก็เข้าตัวบ้านไปบ้านมาก็เข้าว่าแล่ออก มันได้ต่อยอดกันไปต่อได้ครับ ก็เรียกว่าคนใต้เราก็ กายยังมี อะไรคือเป็นงานในเรกที่ว่า นิยมกันแปลไล่ครับตอนนี้ก็ไป ประเทศ ก็ต่างจังหวัดอื่นก็มีครับแต่ว่าอย่างน้อยภาคใต้เราก็ อยากให้มันมีอยู่ครับ บ้า ส่วนมากจะเป็นโบ โบชนนั้นส่วนมากเคยมา โยมา เที่ยวเองเดียวไหม
ไม่นะ แต่ว่าเขาอยู่ต่างนู้น
ถึงก็ไม่เดินมานี่อ่ะ อ๋อ นั่นคือกรณีที่ว่า
ไม่เห็นเลย
ตอนนั้นเลยแต่ปกติแล้วคือมันก็ถ้ามาที่มา อ่านกันได้ไหม มาเจอกันได้ครับ ก็แล้วแต่ <coughs> คือเขาว่านะคือเขามีปีเขา บอกผมมามีคนในทางคอมเมนต์ว่า กีฬา การชนโคนี่คือเรียกไงว่ามันเป็นศาสตร์หนึ่งเป็นอะไรที่ว่ามันบอกไม่ตรงครับคือ คนที่ว่าไม่มีเรียกว่าไม่มีวัวเขาอยากมีวัวซึ่งเขา เป็นศึกษาจากวัวตัวนั้น ผมก็เข้าใจครับ ตอนนั้นไม่ว่าผมเข้าใจไหมผมก็เข้าใจครับ แต่ว่าอย่างน้อยคือเราก็ต้องมีอิง มีตัวอย่างอะไรแบบนี้ ครับมันต้องมีตัวอย่างที่ว่าเอาไปทอดแบบอะไรประมาณนี้ครับ เอ๊ะทำไมเป็นแบบนั้นเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้แต่อย่างน้อยมันคือผมมองว่านิสัยของโกแต่ละตัวคือโรได้ต่อเมื่อคือเราเลี้ยงมัน จริงๆคือผมเองกันคือ ตามมีคือผมต้องมีตอนเด็กครับคือผมที่ผมอยากรู้คือการพัฒนาการของรูปร่างรูปลักษณะหน้าตาพวกนี้ ชาติพันธุ์ลักษณะโบซี่โบ อะไรต่างๆเนี่ยผมถ้าผมโลคือผมต้องเป็นมาตั้งแต่เด็ก แล้วตอนนี้ก็ กลาดรถกระไรนั้นได้หม้อมาให้ความรู้ได้ต่อ ที่ว่าคำตอบของ กับบางอย่างในสำหรับหม้อโคก็แนะนำ แต่ตอนนี้คือลักษณะ ก็ตอนนี้ก็วันนี้ก็ยังเห็นว่าโคที่ก็ติดโกเนี่ย ก็โดยเฉพาะที่ว่าผมตามเราตามมาลูกด่างมาแล้วลูกด่างก็ ตอนที่โกลูกด่างก็ทำไรวันนี้ ในวันนี้ ช่วงเวลานี้ก็ลูกด่างก็ โดยเฉพาะนักล่าก็ป่าเดินเล่นเข้าสนามเนี่ยได้พบปะนักกีฬาเปื่อนๆก็วันนี้ ถึงแหล่จึงนู่นนี่นั่นคืออย่างน้อยก็ เป็นการที่ว่า ให้ ถูกตัวเป็นไม่รู้ว่ามันเป็นเจ้าลูกตีอะไรประมาณนี้นักล่าหวานะ การนั้นนะการมือไม่ก็ ได้รู้ปัญญา เหตุผลอะไรประมาณนี้เพื่อใครลงได้ก็นั่นแหละ เพื่อใครต้าว่าก็พามาโยที่ เดินทางน้ำทำไมคือเขาต้องมายืนแบบนี้ทำไมคือ นี่ก็เหตุผลก็คล้ายว่า อย่างน้อยมันเป็นบ้านของ เป็นเตะของมันนะประมาณนี้อย่างน้อยคือมันไม่ตัวมันก็เป็นเตะของมันนะ คือจะไม่ อะไรนะบ้า วัวไม่เลือดอะไร ไม่ ไม่เลือดไม่ต้องใจอย่างน้อย ก็เหมือนมันวัวแต่ว่าเราอยู่ที่บ้านมันที่บ้านของ วัวเองมันเนี่ยเป็นเปื่อนก็มาเดินป้านมาเองกู้ อันนี้เหมือนกันครับมันก็ว่านะการนั้นก็เป็นจริงนะคือมันที่เขาทำ มันก็จำตีเหมือน ขี้เหี่ยวอะไรพวกนี้ นั่นคือ
รู้ทราบมันยังเลย
ทำให้เกิดความ คุ้นเคยกับสถานที่หรือว่าสนามที่จะมีการแข่งกีฬา เนี่ยครับสำหรับมือใหม่แต่ก็คือสำหรับคนที่ว่าอยากรู้ คืออาจจะมีคำถามกับผมตอบไปเลย นี่ก็ตัวต่างออก นี่ก็ นี่ครับมือใหม่เพื่อมีโอกาส ได้ปรับจันทร์บนนี้ครับเป็น เรียกว่าใครหนังบนนี้คือบรรดาสุดยอดเซียนเบ เพราะว่านั่นคือ เซียนการเรียกว่ากองเชียร์อะไรมันนะเนี่ย นี่ก็เป็นชั้นหนึ่งนะครับถึงจะเป็นฝั่งนู้นของน้ำจะเป็นชั้นร่อง นี่คือพวก กองเชียร์ที่ว่า คือเรียกว่า FC กีฬา ของเราเนี่ย บนนี้ก็เรียกว่า FC หมายถึงว่า แฟนพันธุ์แท้เลยแล้วมันนะแต่เดียวแฟนพันธุ์แท้คนเก่งระดับนู้นเลย นี่ก็เราได้ป้า ครับ นี่ครับสำหรับ โคนักกีฬา คือผมพยายามเล่นเป็นโคนะคือผมพยายามเล่นเป็นกลางๆเล่นเป็น อะไรพวกนี้ครับอาจจะ ในโยไม่เหมือนอดีตครับแต่ว่าก็สามารถอย่างคนก็เล่นวัวชนมาเนี่ยในโยคือวัวชนคือ การเอาไปลง YouTube พวกนี้ครับคือการชนมันเป็นคำ ที่ว่าเขายังไม่เป็นที่ยอมรับครับบางคนก็เป็น คำต้องงามอะไรแบบนี้ผม ไล่ๆ ที่ก็ จองก็บินไปมั่งอะไรแบบนี้บินก็คือคลิปนั้นจะไม่มีการลงได้อะไรแบบนี้ โดยคำเดียว นูกาเปื่อน มาแล้วไหนวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงติดโก นี่ตอนนี้เดินกลับ ที่พักกัน